เกิดทันกันไหมตำนานช่อง 3 ทำดีจนขึ้นหิ้งหาดูไม่ได้อีก 9 ละครเก่าเห็นแล้วคิดถึงพระนางเล่นดีเรตติ้งแตะ 13.5 กว่า 37 ปีของละครช่อง 3 กำเนิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมเมื่อปี 2519 สมัยนั้นมีทีมงานแค่ไม่กี่คนโดยมีภัทราวดีมีชูทนและอัจราพรไพบูลย์สุวรรณเป็นผู้กำกับและผู้จัดละครในสมัยนั้นละครเรื่องแรกของช่อง 3 ไฟพ่ายนำแสดงโดยสมภพเบญจาธิกุลและภัทราวดีมีชูทนสมัยนั้นนักแสดงที่มีอิทธิพลมากที่สุดอาทิสมภพเบญจาธิกุลอนุสรณ์เตชะปัญญานพพลโกมารชุนมายุราธนบุตรรัชนูบุญชูดวงดวงใจหทัยการนิรุตศิริจรรยาอุทุมพรศิลาพานดวงตาตุงคมณีกาญจนาจินดาวัฒน์มยุรฉัตร เหมือนประสิทธิเวชทาริกา ธิดาทิพย์ลินดา ค้าธัญเจริญฉัตรชัย เปล่งพานิชจริยา สรคมเป็นต้น 1. ปราสาทมืด 2537 นำแสดงโดยวิลลี่แม็กอินทอชลลิตาปัญโยภาสปราสาทมืดเป็นบทประพันธ์ของจุลดาภักดีภูมินทร์เป็นเรื่องราวของหม่อมเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ผู้หลบหนีหม่อมแม่ที่จะแต่งงาน 2. แฝดพี่ฝาดน้อง 2547 นำแสดงโดยราวิทย์เทิดวงศ์และเป็นผลงานละครช่อง 3 เรื่องแรกของอิสริยาสายสนาน 3. พระจันทร์สีรุ้ง 2552 นำแสดงโดยสุกฤตวิเศษแก้วทักษอรเตชนรงค์พงษ์พัฒน์วชิระบรรจงจินตลาสุขพาน 4. สี่แผ่นดิน 2534 นำแสดงโดยฉัตรชัย เปล่งพานิชจินตลาสุขพัฒน์รอนบรรจงสร้างสถาพรนาควิไล 5. แรมพิศวาส 2550 เป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของบุษกรวงพัวพานแรมพิศวาสเรื่องราวของกลีบผกาแม่ค้าขายขนมทำเสน่ห์ให้คุณพจน์คหบดีใหญ่ลุ่มหลง 6. เรือนมายุรา 2540 นำแสดงโดยฉัตรชัย เปล่งพานิช แพทริยาแม็กอินทอชที่สุดต้องไปตามหานิยายมาอ่านขณะนั้นกำลังสอบปี 3 ยังอดไม่ได้อ่านจนจบละครถ่ายทอดนวนิยายได้ยอดเยี่ยม 7. กรุงเทพราตรี 2550 นำแสดงโดยเจนนี่เทียนโพสุวรรณพัชตะนามปานริลณีศรีเพนวรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์ฉัตรชัย เปล่งพานิชจินตลาสุขพานจารุณีสุขสวัสดิ์และนันทิดาแก้วบัวสาย 8. กุหลาบสีดำ 2548 นำแสดงโดยลลิตาปัญโยภาสชาคริตแย้มนามเมื่ออิสรภาพสูญหายความหวังพังทลายเธอจะกลับมาทวงคืนคงโชว์สาวสวยทายาทนักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่แต่ชีวิตพลิกผันทำให้เธอต้องเปลี่ยนไป 9. เจ้าสาวมืออาชีพ 2544 นำแสดงโดยมาชาวัฒนาพานิชชาตโยโดมหิรัญยทิติบัวสวรรค์ได้รับฉายาจากเพื่อนๆว่าสายบัวเพราะเธอเป็นไม้ขันหมากแม่สายบัวแต่งตัวเก้อ